การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญยิ่งของมนุษย์ คนเราเมื่อเกิดมาก็ได้รับการสั่งสอนจากบิดามารดา อันเป็นความรู้เบื้องต้น เมื่อเจริญเติบโตขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของครูและอาจารย์ สั่งสอนให้ได้รับวิชาความรู้สูง และอบรมจิตใจให้ถึงพร้อมด้วยคุณธรรม เพื่อจะได้เป็นพลเมืองดีของชาติสืบต่อไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสาม ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
สวัสดีค่ะ พวกเราในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนสะดืออีสานค่ะ
โกสุมพิสัย เมืองสะดืออีสาน
ถิ่นฐานคนดี
วนอุทยานโกสัมพีลือเลื่อง
องค์พระมิ่งเมืองศักดิ์สิทธิ์
งามจับจิตบึงกุย
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม เป็นหนึ่งในสี่เขตพื้นที่การศึกษาของจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ได้ชื่อว่าเป็นเมืองตักกศิลานคร หรือเมืองการศึกษา เป็นศูนย์กลางทางด้านการศึกษาแห่งหนึ่งของภูมิภาค เนื่องจากมีสถาบันทางการศึกษาอยู่มากมาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ของเรา มีภารกิจหลักในการกำกับ ดูแล ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาขั้นพื้นฐานใน สี่ อำเภอ คือ หนึ่ง อำเภอโกสุมพิสัย สอง อำเภอเชียงยืน สาม อำเภอชื่นชม และ สี่ อำเภอกุดรัง และครอบคลุมพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร สามสิบสี่ ตำบล และ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่บ้าน
ปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า โรง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เก้าสิบเก้า โรง ขนาดกลาง สี่สิบสี่ โรง ขนาดใหญ่ สอง โรง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนในวัยการศึกษาภาคบังคับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษา หนึ่งพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ คน บุคลากรปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน หกสิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานของดร.พันลักษณ์ พลตื้อ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างคุณภาพการศึกษาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มีพันธกิจหลักดังนี้ หนึ่ง จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถ ความเป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน สาม พัฒนาศักยภาพและคุณภาพของผู้เรียน ให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร และคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ สร้างโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และเท่าเทียม ห้า พัฒนาผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นมืออาชีพ หก จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เจ็ด พัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาทุกระดับ และจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล
เรามีผลงานความภาคภูมิใจดังนี้ค่ะ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน สาม รางวัลดังนี้ค่ะ หนึ่ง จากกิจกรรมสภานักเรียน ม หนึ่ง ถึง ม สาม โดยโรงเรียนบ้านหนองซอน สอง จากกิจกรรมสภานักเรียน ป หนึ่ง ถึง ป หก โดยโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ สองร้อยเก้า สาม จากกิจกรรมขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทหญิง ม หนึ่ง ถึง ม สาม โดยโรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือค่ะ และยังมีรางวัลครุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางปาริชาติชูปฏิบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก้งขิงแคง นายวสันต์นันทเสน ครูโรงเรียนบ้านหนองแสง นางศรีรัตน์บุตรแสนโคตร ครูโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ สองร้อยเก้า และนางวัฒนิกา วิชิต ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
รางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรี นางหงสาดวงจันทร์โชติ ครูโรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์ รางวัลครูดีในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสิทธิกิจจันทร์สามารถ ครูโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ สองร้อยเก้า รางวัลครูดีในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสิริรัตน์บุตรแสนโคตร ครูโรงเรียนศรีโกสุมวิทยามิตรภาพที่ สองร้อยเก้า และรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ระดับสถานศึกษายอดเยี่ยม โดยโรงเรียนบ้านโชคชัย
และพวกเรายังมีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนภารกิจไปสู่เป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้างคุณภาพชีวิตของเด็กไทย ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ภายใต้วิสัยทัศน์ของเราที่ว่า สร้างคุณภาพการศึกษาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน